ชาวบ้านบ้านสามกองถนนเยาวราชตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตกว่า 20 ครัวเรือนได้นำป้ายข้อความถามหาหน่วยงานภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหากลิ่นน้ำเน่าจากคลองสามกองหลังต้องทนสูดดมกลิ่นเหม็นมานานหลายเดือน โดยป้ายพร้อมข้อความดังกล่าวชาวบ้านได้นำมาติดตั้งไว้ที่บริเวณข้างร้านอาหารแคตตาล็อกใกล้กับสะพานสามกองซึ่งประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยป้ายดังกล่าวมีข้อความว่าน้ำเน่าสุดทนกับกลิ่นเหม็นน้ำเสียขึ้นป้ายถามหาผู้ว่าราชการจังหวัดนายกอีนายกน้อยทำอะไรกันอยู่ชาวบ้านเหม็นจนทนไม่ไหวซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ
ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยหนึ่งลูกค้าจะหายไปเลย
ค่ะ
พอเขามาทานกาแฟเนี่ยมีกลิ่นเขาไม่มา
ทานไม่ลง
ฮะหายไปเยอะเลย สองสุขภาพจิต
ค่ะ
เพราะว่า แสบมาเลยฮะแสบคอแสบจมูกมาเลย
แสบคอจะ
มันปล่อยมาช่วงดึกส่วนมากนะ ช่วงดึกช่วงที่ว่าพักผ่อน
แสดงว่าช่วงดึกนี่คือยิ่งเหม็นมาก
ฮะยิ่งเหม็นยิ่งเหม็นมาก พอช่วงกลางวันเขาจะไม่ปล่อย
อืม
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ
อืม
อาจจะเขากลัวว่า ทางหน่วยราชการเขาจะมาตรวจไงเขาจะปล่อยช่วงดึก
ค่ะตรงนี้ทราบไหมคะว่าจุดที่มีการปล่อยน้ำเสียนี่คือมาจากตรงไหน
ทราบว่ามาจากซอยพะเนียงแต่ว่าไม่ทราบจุดไหนนะ มาจากซอยพะเนียง
ค่ะ ตรงนี้เคยร้องเรียนไปยังหน่วยงาน
ร้องเรียนไปแล้ว 3-4 เดือนแล้วผู้ว่าก็มาดู
อืม
นายกจีก็มาดูแต่ก็ไม่แก้ปัญหาอะไรเลย
ยังคงเหม็นเหมือนเดิม
ยังเหม็นเหมือนเดิม ก็ให้แก้ไขแบบใช้ บำบัดก่อน ได้ข่าวว่าทางอบจ
อบจ
เนี่ย
มีการวางท่อ
ฮะ ก็วางท่อมาให้อบจบำบัดหนักท้องเสียก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยปล่อยมาไม่ใช่ปล่อยมาทั้งเสีย
ค่ะ
พี่ลองไปดูในคลองยังเหม็นมากนะ
ตาม
ดำด้วยนะเมื่อก่อนปลามีนะ
ค่ะ
ในคลองปลาจะมีเดี๋ยวนี้ปลาไม่มีแล้ว
ออกซิเจนในน้ำมันไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้วไม่เหลือเลย
ค่ะ
แบบว่ามันเหม็นแสบไปหมดเลยจ้าบางที ได้จะนั่งพักมั่งอะไรมั่งไม่ได้นั่งเลยบางทีต้องเดินออกไปที่อื่นทางอื่น มันเหม็นจริงๆแสบคอขนาดในห้องน้ำมันไกลมันยังเข้าได้เลยค่ะปิดบ้านแล้วก็ยังเข้า ก็ทนกัน ประมาณตี 2ตี 3จ้าส่วนมากอะตี 4ตี 5แหละที่จะเป็นฟองที่ออกไปดูอย่างเงี้ยเหม็นเป็นฟองเห็นนั่นหมดเลย มีแต่คนบ่นกัน
อย่างไรก็ตามปัญหานี้ชาวบ้านเคยร้องเรียนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและออกข่าวไปนานแล้วซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้วทำให้ปัญหาการปล่อยน้ำเสียเงียบหายไปสักระยะหนึ่งแต่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาก็พบว่ามีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงมายังคลองบางใหญ่อีกทำให้ชาวบ้านในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากจึงได้ทำป้ายเพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาแก้ไขอย่างจริงจัง โดยชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าวนั้นทนไม่ไหวกับน้ำเน่าที่มีปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนถึงกับนอนไม่หลับเพราะเหม็นจนต้องใช้ผ้าปิดจมูกเนื่องจากแสบจมูกมากอีกด้วยรวมถึงลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันถึงปัญหาน้ำเสียดังกล่าว ซึ่งในบางครั้งจะมีการปล่อยน้ำเสียในช่วงกลางคืนและช่วงเช้ามืดทำให้น้ำในลำคลองเป็นสีดำรวมถึงมีฟองคล้ายแฟบเต็มลำคลองส่งกลิ่นน้ำเน่าเสียฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณสามกอง
โอ้ยเหม็นที่สุดเลยเพราะว่าเราอายุมากแล้วอะ
ค่ะ
อาการสาหัสเลยนะ นอนไม่หลับเลยอะ
อืม อืม
ลืมตามันก็เหม็นลืมตามันก็เหม็นถ้าหลับไปสักนิดมันก็แล้วไป
อืมมันจะได้เผลอ
ใช่โอ้ยเหม็น มาข้นอย่างกับน้ำคำมาลองคิดดูสิ
ๆอืม
ฟองนี้ท่วมเลยอะ
อืมมาเหมือนฟองแฟบเลยเหรอ
ฟองเหมือนฟองแป๊บอะ
อืม
ไม่รู้จ้างอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ค่ะ
เห็น
แล้วช่วงไหนที่เหม็นมากที่สุดคะยาย
กลางคืน
กลางคืนเหม็น
ทั้งคืนอะ
อืม
เหม็นทั้งคืนอะ
นอนไม่ได้เลย
จ้า
อืม
เหม็นเหม็นมากเลย
ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีอะนะกอนนะ ปีนี้ทั้งปี
อืม
เหม็น
เนี่ยตรงนี้ที่น้ำที่ว่าเน่าตรงนี้ออกจากนี้ไปนู้นออกมาจากโรงงานนะที่
ออกมาจากโรงงานของจีน
ครับ ครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ครับ แล้วก็มัน เหม็นตลอดอะแถวนี้โซนนี้คือว่า เหม็นเหม็นมากเลย
อืม แล้วช่วงไหนที่มันเหม็นที่สุดอะคะ
ประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็น
อืม
ตอนนี้มันจะปล่อยมาน้ำ
อืม
ก็หลายครั้งแล้วเคยสารกลางเคยไปแล้วสารกลางเคยไปครั้งสองครั้งแล้วสารกลางนะ
ค่ะ
ไปสมัยนายกเสงเป็นสจที่สารกลาง ไป หลายครั้งแล้วปรารภไปหลายครั้งแล้ว
อืม
ไอ้บอกว่าไอ้สิ่งแวดล้อมมันพูดยังไงมันก็ไม่ฟัง ถ่ายออกมาในโทรทัศน์ออกมาข่าวมานี้นะ มันไม่ดูอ่ะมันไม่ดูเลย ตั้งหน้าตั้งตาก็พูดอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้ เราเดือดร้อนยุงก็เยอะน้ำเสียเน่าหมิ่นใช่ไหม
ค่ะ
แถวนี้บ้านผมเนี่ยเอาถุงไอ้ข้าวสารนะปิดเลยท่านดูได้เลยจะวิ่งรถผ่านนั้นเพราะมันขึ้นมาจากท่อ
ค่ะ อืม แล้ว
ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่มีหมู่ก็เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องไอ้สจบ้างสทบ้างพรรคพวกทั้งนั้นเขาไม่กล้าพูดหรอกเขาไม่พูดเหม็นก็ทน แต่เรานี่
ชาวบ้าน
ชาวบ้านไม่เกี่ยวใคร มันทนไม่ไหวอย่างนี้ก็มันก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าไอ้โรงงานมันอยู่หลังหน้าหลังบ้านไอ้สทสจเนี่ยตรงนั้นนะเขาก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันเนี่ยเขาเป็นนักการเมือง
นานหรือยังคะที่มีกลิ่นเหม็นน้ำเน่าอย่างเงี้ย
โอ้ย หลายปีครับไม่ใช่หลายปีเป็นสิบสิบปีผมมาอยู่ที่นี่ก็
ที่ต้องทนมานะคะ
เหม็นตลอดเลยครับ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ทางจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อเร่งแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียโดยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงขนมจีนในซอยพะเนียงและตรวจสอบบริเวณคลองสามกองซึ่งเป็นจุดปลายน้ำที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากในเรื่องกลิ่นน้ำเน่าเสียค่ะ สำหรับแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาน้ำเสียนั้นที่ผ่านมามีการวางแผนในการแก้ไขปัญหาซึ่งกำหนดไว้ทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวและจากการลงพื้นที่สำรวจครั้งนี้พบจุดที่มีปัญหาน้ำเสียจำนวน 7 จุดด้วยกันค่ะพบว่าจุดที่มีปัญหาค่อนข้างหนักคือบริเวณซอยพะเนียงซึ่งมีปริมาณค่า BOD สูงกว่ามาตรฐานค่อนข้างมากจากการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้มีการใช้น้ำชีวภาพเพื่อย่อยสลายของเสียรวมกับการปลูกจิตสำนึกในการปล่อยน้ำเสียจากครัวเรือนและสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียค่ะ โดยทางจังหวัดภูเก็ตได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการใน 4 กรณีคือให้โรงผลิตเส้นขนมจีนจัดทำเขื่อนน้ำล้นเพื่อกันน้ำเสียที่ระบายออกมาจากโรงงานและทางโรงงานจะตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าในการบำบัดน้ำเสียและการใช้งานปกติแยกออกจากกันเพื่อสะดวกในการตรวจสอบรวมถึงมีการจัดตั้งกรรมการไตรภาคีจำนวน 5 คนประกอบด้วยชาวบ้านในพื้นที่ 3 คนเจ้าหน้าที่จากอุตสาหกรรมจังหวัด 1 คนและเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลรัศดาอีก 1 คน เพื่อร่วมกันเฝ้าระวังและตรวจสอบดูแลปัญหาน้ำเสียในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสียที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านในพื้นที่อย่างเร่งด่วน สันติสุขชูกลิ่นถ่ายภาพดวงพรสุเด่นทีมข่าวซิตี้นิวรายงาน